กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Heatsink ของแบรนด์ Zalman นะครับ ZALMAN นะครับยี่ห้อนี้ใครที่เพิ่งอยู่ในวงการ IT เพิ่งเข้ามาศึกษาเรื่องการแต่งคอมแน่นอนนะครับคุณคงไม่รู้จักแต่ว่าถ้าใครอยู่มาเกิน 10 ปีเนี่ยคุณคุ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นแบรนด์ระดับ top ๆในประเทศไทยเลยนะครับทั้งเรื่องความคุ้มค่าต่อประสิทธิภาพแล้วก็หน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์นะครับอย่างรูปที่คุณเห็นตรงนี้เลยนะครับก็คือไอ้ sink หอยสีทองแดงของเขาเนี่ยเป็นตัวที่สมัยก่อนเขาฮิตกันมากๆนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันก็จางหายไปตามกาลเวลาเพราะว่าไม่มีคนทำตลาดนะครับตอนนี้ก็เอากลับเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่มันก็มาตาม pattern แบบ sink ของสมัยใหม่นั่นแหละตัวนี้คือ CNPS 10X Performa Black นะครับเป็น Heatsink ทรง Tower นั่นเองมาดูกันเลยเป็นยังไงบ้าง ในกล่องนะครับแกะออกมาก็จะเห็นว่ามี component เนี่ยไอ component นี่คืออะไรนะครับมันก็คือจะเป็นพวกชุดติดตั้งนะฮะก็คือติดตั้งกับเมนบอร์ดติดตั้งขายึดตัวน็อตอะไรต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในนี้ทั้งหมดในนี้มันก็มีพวกซ็อกเก็ตอะไรต่างๆที่เป็นสมัยใหม่ปัจจุบันทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็น 2066 แต่ว่า 2011 ก็รองรับนะครับ 115X 1200 ใส่ได้หมดหรือว่า AM4 ก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่พวก TR4 เนี่ยตัวนี้ไม่ได้นะครับและในอนาคต LGA 1700 ที่คาดว่าใช้ใน Intel 72 ก็ยังไม่ได้บอกมาเช่นเดียวกันนะครับผมเชื่อว่าถ้าคุณจะซื้อ sink ในตอนนี้ยังไงก็ควรจะมองสำหรับ Gen 10 Gen 11 มากกว่าแต่ถ้าคุณจะกะจะซื้อเผื่อ Gen 12 ตอนนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อ Heatsink โอเคดูต่อกันนะครับอันนี้คือตัว Heatsink ติดตั้งพัดลมให้มาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยที่พัดลมตัวนี้เห็นว่าขนาดเนี่ยมันจะเหมือน 14 เซนใช่ไหมเพราะว่ามันดูใหญ่กว่าตัว Sink Tower อยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ 14 เซนนะครับเพราะว่า dimension เขาเนี่ยเป็น 135 มิลลิเมตรหรือว่าพัดลม 13.5 เซนนั่นเองนะครับก็เป็นเบอร์ที่แปลกเหมือนกันเนาะแต่ไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าถ้าซื้อมาก็อาจจะไม่ได้เน้นการอัปเกรดอะไรมากถ้าคุณเน้นการอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณสักเท่าไหร่นะครับอ่ะมาดูสเปคตัวพัดลมกันนะครับอ๋อต้องบอกไว้ก่อนนะว่าตอนคุณติดตั้งเนี่ยยังไงคุณต้องถอดพัดลมนะครับเพราะว่าขายึดน็อตเนี่ยมันถูกพัดลมบังไว้ที่เขาติดพัดลมให้มาเนี่ยเป็นเพราะว่าประหยัดพื้นที่กล่องล้วนๆเลยพัดลมตัวนี้นะครับมีรอบการทำงานต่ำสุดที่700รอบแล้วก็สูงสุดที่ประมาณ 1,500 รอบนะครับเสียงสูงสุดประมาณ 28 นะฮะบวกลบ 10% ส่วนการ control เนี่ยตัวนี้จะเห็นว่ามีหัวที่เป็น4 pin นะครับซึ่งพูดง่ายๆก็เป็น PWM นั่นเองคุณก็เสียบเข้าช่อง CPU fan ของเมนบอร์ดคุณได้เลยนะครับ Airflow สูงสุดนะครับอยู่ที่ 75.16 CFM นะครับก็ถือว่ากวาดลมได้ดีพอสมควรและ voltage ของเขาก็เป็น 12 โวลต์มาตรฐานถอดตัวพัดลมแล้วมาดูตัว Heatsink กันต่อนะครับจะเห็นว่าแท้จริงแล้วเนี่ย Heatsink ตัวนี้ออกแบบมาให้ติดพัดลมด้านเดียวนะครับเพราะคุณดูดิ จากพื้นที่ด้านล่างเนี่ยมันจะมีการเฉียงมาฝั่งหนึ่งนะครับ โดยที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเว้นที่ไว้ให้กับพัดลมโดยเฉพาะ ถ้าคุณใส่พัดลมเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะ balance เข้ากันพอดีนะครับ วัสดุของเขาเนี่ยมันก็เป็นสีดำๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมกับทองแดงนะครับ heat pipe ทองแดงแล้วก็ตัวฟินเนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่การทำสีดำเนี้ยเพื่อให้ไม่เกิดคราบออกไซด์ให้ใช้ไปนานๆแล้วไม่หมองเท่านั้น heat pipe นี้ก็จะเห็นว่ามีออกมาข้างละ 4 เส้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่มาตรฐานของซิงค์ในแบบ mid range นะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่ซิงค์แบบ High End อะไรนะ ค่า TDP ที่รองรับได้ประมาณ 180 วัตต์นะครับ พูดง่ายๆมันก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานทั่วๆไปอะครับ ใช้ CPU รหัส K เอาไป overclock นิดหน่อยได้นะครับ แต่ถ้าคุณจะเอาไป overclock ใช้งานยาวๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังมองว่าตัวนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ และด้านล่างนะครับคุณจะเห็นว่าไอ้ตรงบริเวณ heat pipe เนี่ยมันมีการผ่ามานะครับให้สัมผัสกับกระดองของ CPU โดยตรงเลย ซึ่งก็จะเห็นว่าวัสดุเนี่ยเป็นทองแดงอย่างชัดเจน แต่ความเงานะครับเอาตรงตัวนี้มันไม่ได้เงาเลยนะครับ Heatsink High End บางตัวเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันสะท้อนเป็นกระจกได้เลยตัวนี้มันก็ยังคงดูเป็นวัสดุอลูมิเนียมอยู่คุณเอาอะไรไปสะท้อนก็ยังไม่ได้สะท้อนออกมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นตามทฤษฎีแล้วนะถ้ายิ่งเงาหมายความว่าหน้าสัมผัสเนี่ยมันจะยิ่งดีนะครับแต่ว่าไม่เงาเนี่ยมันก็อาจจะสัมผัสได้ไม่100%ต้องใช้ซิลิโคนไปปิดพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับแต่ในการใช้งานจริงถามว่าแตกต่างกันไหมอันนี้มันก็เป็นแค่ประเด็นเล็กๆนะครับเพราะว่าที่เหลือเนี่ยมันไปขึ้นอยู่กับรอบพัดลมคุณภาพของ heat sink คุณภาพของ heat pipe อะไรต่างๆนานามากกว่าจะมามองแค่จุดเดียวตรงนี้ก่อนจะไปดูผลทดสอบกันนะครับ อันนี้ขอเล่าถึงเรื่องการติดตั้งให้ดูสักหน่อยนะครับ ผมก็ไม่สามารถประกอบให้ดูได้เนาะ เพราะว่าตรงนี้เราประกอบไปแล้วรื้อกลับมาแล้ว แต่จะมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับ ตัวนี้ความยากผมว่าไม่ยากนะครับ แต่ว่าความน่ารำคาญ ผมว่าค่อนข้างน่ารำคาญพอสมควร เพราะว่าวัสดุหลาย ๆ อย่างเนี่ยคือเวลาคุณใส่เนี่ยคุณต้องเอาไขควงแทรกเข้าไประหว่างช่องนี้ แล้วถ้าคุณไม่มีไขควงยาวๆเนี่ย มันจะประกอบลำบากนะครับ เช่นเดียวกับการล็อกน็อตเนี่ย มันมีการล็อกน็อตที่เป็นหลายชั้นพอสมควรทำให้คุณต้องแบบฮะใส่นี่แล้ว อ๋อ ต้องใส่อันนี้ต่ออีกเหรอวะ มันจะเป็นอารมณ์นั้นนะครับ แต่จริงๆ มันไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่าถ้าคุณแบบ common sense นิดนึง มันก็จะประกอบได้แล้ว เพียงแค่เสียเวลา แต่ยังคงทำคนเดียวได้ สเปคที่ผมใช้ทดสอบนะครับ ก็จะเป็นชุดเดียวที่ผม test การ์ดจอ แล้วก็ test ฮาร์ดแวร์อื่นๆนะครับ test bed ผมเนี่ย CPU ที่ใช้นะครับ จะเป็น Intel Core i9 10900K นะครับ ยังไม่ใช่ 11 นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากใช้ 11 ว่าตัวนั้นเวลา test คะแนน 3D Mark ออกมา มันจะไม่ค่อยสวย ก็เลยเอาตัวนี้ติด test bed ไว้ แต่เรื่องความร้อนเนี่ย 1090K ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็น CPU ที่ร้อนพอสมควรนะครับ โดยที่ค่า setting ต่างๆ ทั้ง voltage แล้วก็ค่า clock เนี่ยผมปรับไว้ที่ default นะครับ แต่ด้วยความที่เป็น CPU รหัส K มันก็มีการ boost อะไรต่างๆ ได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ในช่วง idle เนี่ยก็ไม่ได้มีโหลดอะไรนะ เปิดหน้า Windows ปกติดูอุณหภูมิใน Hardware Monitor นะครับ ก็ขึ้นประมาณ 39 องศาเซลเซียสนะครับ ห้องเราเปิดแอร์ 25 องศา แต่อยู่จริงๆก็น่าจะประมาณ 27 28 อะไรอย่างนี้นะครับ ตอนกลางวันนะ แล้วก็ Full Load นะครับ Full Load โดย Prime 95 นะครับ เป็นโปรแกรมที่บอกเลยว่านรกพอสมควรนะฮะ กิน CPU อย่างหนักนะครับ แล้วก็burn ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้สูงสุดได้ประมาณ 83 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ถือว่าร้อนแต่ก็ไม่แย่นะ เมื่อเทียบกับ sink ตัวอื่นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การคุมอุณหภูมิของเขาเนี่ยยังคงสามารถทำให้ CPU เนี่ยใช้งาน Boost Clock ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง drop ค่า clock ลงมา และก็ไม่มีอาการ Thermal Throttle แต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นผมสรุปไว้เลยว่า Heatsink ตัวนี้ยังคงสามารถใช้งานกับ 1090K ของผมโดยที่ไม่ OC ได้ และก็ไม่มี speed ตก ใช้งานทั้งวันทั้งคืนไม่มีปัญหา รอบพัดลมช่วง Full Load นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,540 ก็อาจจะสูงกว่า recommend spec ของเขานิดนึงนะครับ แต่ด้วยความที่ไอตัวพัดลมเนี่ยมันมีใบที่ขนาดใหญ่นะครับทำให้เวลาคุณ full load แล้วเนี่ยคือลมมันสามารถกวาดได้เยอะทั้งที่รอบมันไม่จัดมาก 1,500 รอบขนาดประมาณนี้ก็ถือว่าสูงแล้วนะสำหรับราคานะครับ ตัวนี้ประเทศไทยผมเช็คมายังไม่เจอราคาของรุ่น Performa Black ที่เป็นพัดลม 135 มิลตัวนี้นะครับ แต่ว่าจากที่ผมไปเช็คต่างประเทศเนี่ยมันอยู่ประมาณ 40 กว่าดอลลาร์นะครับพูดง่ายๆตีเป็นเงินไทยก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับพันต้นๆ ถึงพันกลางๆนะครับยังคงเป็น heatsink ที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่ต้องการจะใช้คู่กับ CPU ตระกูล K แต่ว่าไม่ได้เน้น overclock อะไรมากมายเนี่ย overclock อาจจะนิดหน่อยไหวนะครับแต่ถ้าระดับโหดร้ายจริงๆผมแนะนำว่ายังไงควรจะเป็นชุดน้ำนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันสามารถเป็น heatsink ตัวจบให้คุณได้ไหมได้เลยนะครับถ้าคุณไม่เน้นเรื่องไฟ RGB ไม่เน้นเรื่องหน้าตาที่ต้องดูซิ่งดูเฟี้ยวฟ้าวตามยุคสมัยอะไรมาก แต่ว่าเน้นประสิทธิภาพและความคุ้มค่าเป็นอย่างเดียวตัวนี้พันกว่าๆมันตอบโจทย์คุณได้